เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยเรามาเล่นกันในด่าน Virtual Dokkan Ultimate Clash Majin Buu Saga Edition กันดีกว่านะครับผมด่านเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะครับ ตอนนี้mission นะครับผมก็มีของรางวัลมากมายนะฮะมือใหม่ มือกลางอะไรอย่างนี้นะครับผมก็พยายามจัดทีมมาเล่นให้ได้มากที่สุดเพื่อรับของรางวัลไปนะฮะรอบนี้นะเมื่อเคลียร์เลเวล3ได้ก็มีสติกเกอร์ให้ 1 ชิ้นด้วยนะ เอาจริงๆนะมันเป็นด่านที่สนุกที่สุดนะสำหรับคนที่ตัวไม่พร้อมนะเพราะว่าตัวพร้อมมันจัดอะไรไปลุยมันก็ผ่านได้หมดเลยแหละแต่ว่าคนที่ตัวไม่พร้อมนี่โหต้อง adapt กันสนุกสนานน่าดูนะก็มาดูกันว่าบอสคราวนี้จะมีความกวนประสาทเราขนาดไหนนะครับผมตัวสุดท้าย เป็นสีแดงเหรอรอบนี้มีบอสนะครับผมด่านละ3ตัวนะ นะฮะตัวแรกเป็นสีม่วงตัวสุดท้ายเป็นสีแดงนั่นเองจะไหวไหมยังไงนะเดี๋ยวเราลองไปดูกันฮะ save สีฟ้าเทพๆเอาไว้แล้วกันนะครับผมใครที่เล่นนะฮะทีมแรกที่ใช้นะครับเราก็จะมาใช้ทีม บาดอกกันก่อนเลยนะครับผมโอ้เจอกับ ปุยปุยแล้วก็ยากอนนะครับผมเราเจอกับปุยปุยก่อนแล้วกันนะครับปุยปุยนี่ลด damage ที่รับไม่มีอะไรนะครับกัน stun ได้อันนี้สามารถหลบได้ด้วยก็นะครับอาจจะมีแบบความว่องไวอะไรในแบบการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่านะครับผมก็จัดทีม บาดักนะครับผม โอเคหน้าตาทีมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมทีม Low Class Warrior บาดักไปกันกับราดิชนะครับ พ่อกับลูกไปด้วยกันเนาะแล้วก็มาตบกับเจ้าปุยปุยปากเบิร์นตัวนี้นะ หลบได้อย่างนั้นหรือจะยังไงกันนักกันหนานะก็ดูท่าทางไม่อะไรมากหรอกมาลองกันเลยนะฮะโอเด็กไม่ลิง <laughs> ลิงต้องมี Fierce Battle อันนี้ได้ลิงเดียว <laughs> โอเควะนี่นะฮะกดดู link skill นะครับผมแบบใหม่นะครับค่อนข้างที่จะสะดวกมากทีเดียวบาดักกับบาดักไม่ลิงกันเองนะชื่อเดียวกันหอกคนละตัวนะชัด หอยหลอด นี่นะเผลอๆโกเด็ก ยิงตาย <laughs> โอเคไม่ตายนะไม่ถึงขนาดนั้นนะ ก็ถึกอยู่เหมือนกันนะปุยปุยเนี่ยสำหรับบอสตัวแรกนะปกติน่าจะกากๆแต่นี่ก็ทีม low class แต่เป็น low class แบบโคตร full ไง เป็น low class แบบ full เวอร์ <laughs> มัน full ตรงหัวหน้าทีมนี่แหละ <laughs> full ตรง lead skill นะครับ นี่นะฮะสีเหลือง <laughs> โอ้โห ไม่ต้องรอบาดักตบเลยนะครับผมโอ้โหไปเลยไปหวันอย่างง่ายนะครับตัวนี้ผมยังไม่รู้ความเก่งมันเลยยังไม่เห็นมันหลบเลยผมเลยเนี่ยอ่ะ เรียบร้อยไปก่อนครับตัวแรก <laughs> ไม่มีอะไรยากนะครับผมตัวนี้ ตัวต่อมายาคอนนะครับผมลด damage ที่จะได้รับแล้วก็กัน stun แล้วก็โอ้ seal super attack อีกแล้วเหรอการันตีเหรอมันการันตี to seal super attack to ทุกตัวป่ะเนี่ยนี่ต้องมาใช้นักสะท้อนในตำนานอะไรอย่างนี้อีกป่ะเนี่ยเอามาปะวะเบตบเมีย ชิหอยไม่มีเบตบเมีย ตัวสะท้อนไม่มีถามไม่เป็นไรนะก็จัดไปแล้วกันนะสีแดงเอางั้นเอาลายแดงไปแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าลายแดงหรือแดงหรือว่าแดงดีนะครับผมแดงดีหรือแดงร้ายตัวไหนที่มันทีมไหนที่มันโหดกว่ากันนะมันโหดสูสีกันมากนะฮะแดงร้ายก็โหดนะครับผมอ่ะเอาแดงร้ายแล้วกันนะ ก็เอาทีมประมาณนี้แล้วกันนะเน้นตีแรงๆก่อนไม่รู้มันซีลได้แล้วมันจะซีลการันตีซีลทุกตัวหรือเปล่านะลองเข้ามาดูก่อนแล้วกันนะถ้าเป็นแบบบาร์บีดี้อ่ะแบบซีลทุกตัวโคตรน่ารำคาญเลยนะ ซีลตัวเดียวโอเคโอ้ตกใจนะถ้าซีลทุกตัวแบบบาร์บีดี้นี่โหผมแบบหลอนนะ <laughs> บอกเลยอย่างหลอนนะครับคูลเลอร์ยังไม่ได้ฟาร์ม link skill อะไรไปเท่าไหร่เลยนะนิดเดียวเองนะ นะครับผมตัวนี้อยากจะแลกมาปลดเส้นทางเพิ่มเหลือเกินยังไม่ได้เปิดตู้เพิ่มเลยนะ จบจากนี้เราก็จะได้เพชรอีก ก้อนใหญ่ราวๆอีก30 Dragon Stone หรือ35หรืออะไรไม่รู้ละประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวไปกดรับพร้อมๆกันเลยทีเดียว ก็จะได้ผมก็น่าจะถึง150เปิดได้อีก1 cycle สักตู้หนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวค่อยไปเปิดพร้อมกันอีกทีนึง ช่วงนี้กำลังแบบรีวิวอยู่นะฮะกำลังดู ความสามารถของแต่ละตัวที่มึงเปิดได้ดูซิว่ามันน่าจะเปิดเพิ่มให้ถึงขนาดไหนกันทีเดียวนะยืมตัวเพื่อนที่เขาปลดมาก่อนนะ ฟาร์ม link skill ไปด้วยเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ ปลดเส้นทางตัวใหม่ทุกตัวนะคุณสามารถใส่ equip ได้นะแก้ไขตรงจุดที่เขาขาดหายไปนะหรือว่าคุณสามารถ ฟาร์ม link skill ก็ได้นะครับก็จะเพิ่มในส่วนที่เขาอ่อนแอลงมาให้มันเก่งขึ้นเหมือนตัวปลดเส้นทางได้อะไรประมาณนั้นนะ ก็ถือว่าเกมค่อนข้างที่จะเอาใจ สายฟรีหรือว่าสายเปย์น้อยได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะแต่ก็เป็นกังวลเหมือนกันทำอย่างนี้เกมจะเสียรายได้ปะเนี่ยฮะ โอเคตบผ่านไปแบบไม่รู้สึกอะไรเลยนะถึงความยากนะไปบอสตัวต่อไปเลยดีกว่าจะออกมาเป็นตัวอะไรกันหนอบอสมาเป็นดาบูล่านั่นเองนะครับผม ก็ลด damage ที่จะได้รับการ stun การ seal แล้วก็การลด Attack Defense แล้วก็ล็อกการเคลื่อนที่นะครับก็ดูไม่มีอะไรมากสีเขียวจัดไปสีม่วงนะครับ ม่วงร้ายสลายโตของเรานะครับผมไปลุยเลยนะฮะ โกคูแบล็ก โบแจ็ค นะครับ เน้นขี้เยอะๆไว้ก่อนจะได้ยิงไม้ตายง่ายๆนะฮะมานะครับโอ้โหล็อกจาเนมบ้าไว้ตรงตำแหน่งแรกฝันร้ายของแกแล้วดาบูล่านะครับอ่าฮะ ลิงก์เป็นยังไงบ้างโอ้โหนี่มี Shocking Speed นะ นะครับอันนี้ไม่มีนะ ก็นิดๆหน่อยๆเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับลิงก์ดีกว่าเห็นชัดๆเลยเคลียร์ลูกบอลให้เพื่อน โอ้โหอยากให้เพื่อนได้ ม่วงลงมาโอ้ยนี่แหละแหลมเป็ด แรงจะจัด โดนหนักๆเผลอๆก็คงก็ไม่รู้ความเก่งของมันอีก <laughs> แต่ก็ไม่มีอะไรมากตัวนี้ล็อกเฉยๆเพราะงั้นเราก็ตบให้มันจบไปนะฮะ แค่จาเนมบ้าตัวนี้โอ้โหนี่ถ้าฟาร์มลิงนี่เห็นเขาว่ากันว่า4ล้านกว่า5ล้านได้เลยนะจาเนมบ้าเนี่ย ดาวลุงเนี่ย โอ้โห เอา อย่าเพิ่งตาย <laughs> One turn kill อีกแล้วบอสนะเว้ย What โอเค ยากเวอร์ อะไรวะตบผ่านบอสไปแล้วนะครับ ยังไม่เจอความยากอะไรมันไม่กวนประสาทมาก ผมเชื่อว่าด่านแรกนี่คนทำตัวฟรีอะไรมาก็ผ่านกันนะ น่าจะเล่นกันได้สบายสำหรับมือใหม่อะไรอย่างนี้นะแล้วครับผมเผยโฉม stage ที่2มาเป็นบูแปลงครับ บูอ้วนกับบูผีนะครับผมที่แยกร่างกันออกมานั่นเองนะครับ เรายังไม่ได้ตัวนี้ใน global นะครับ ก็น่าจะเป็นตู้ ถัดไปนะคงไม่ถัดทันทีน่าจะถัดไปมาเรามาเจอกับบูผีก่อนเลยนะ บูผีลด damage ที่จะได้รับการ stun การ seal การลด attack defense แล้วก็ heal ได้โอเค ไม่น่าจะมีอะไรมากนะตำแหน่งการวางภาพดูเจ๋งนี่นะลองย้อนกลับมาดูนิดนึงดู <laughs> บูนี่มองขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะมันใช่เลยว่ะ <laughs> เข้าใจวางตำแหน่งนะถือว่าเก๋ดีใช้ได้นะก็เหมือน stage หนึ่งนะแบบวางไปชิดแปลกๆแต่นี่มันจะวาง2ช่องบนอย่างนี้ไงอ่ะบูผีก่อนเลยมาทีมอะไรสีม่วงสีเหลืองนะครับผมโอเค ก็เอาทีมตัวดีสีเหลืองนะครับผมก็น่าจะจัด damage หนักๆน่าจะไหวอยู่นะ heal น่าจะไม่ทันนะครับผมก็ใครที่มีตัวที่แบบ critical เยอะๆก็ใส่ damage เข้ามาให้มันตายไปเลยนะมันจะได้ไม่ต้อง heal นะนี่ดูนี่ครั้งมานี่นำหน้านะครับมีคนมาเปลี่ยนลูกแก้วให้ด้วยแต่ยังอุตส่าห์โอเคนึกว่าจะไม่ได้ท่าใหญ่เวรกรรมนี่ตัวนี้ช่วยกันยิงนะครับส่วน โกเทง3ขอแค่ได้ท่าเล็กๆก็พอแล้ว มาถึงนี้ก่อนเลย <laughs> ยังไม่ทันเจ็บมันปวดอะไรมันฮิ้วก่อนเลยเหรอ ก็ฟัก โอเคครับตายโอ้โห3,800,000ที่อย่างสวยงามนะครับ มันดันฮิวก่อนไงมันเลยไม่ได้ <laughs> ถ้าจะไม่ฮิวทีหลังอะไรอย่างงี้คงจะฉลาดกว่านะมันโง่ปะเนี่ย ยังไม่ได้เป็นไรไปตายแล้วชนะแล้ว <laughs> ผ่านไปนะครับ ยังไม่เจออะไรเลยนะครับที่มันกวนประสาทเราได้หนักๆนะมารอบนี้เจอกับมาจินบูกูดนะครับนี่เป็นคนดีแล้วนะครับพอร่างร้ายแยกออกไปไงร่างชั่วแยกออกไปนี่เป็นบูกูดนั่นเองแต่ก็ยังเลวอยู่ <laughs> ยังเป็น extreme อยู่นะครับผมนี่นะลด damage ที่ได้รับนะครับผมแล้วก็การ stun การ seal การลด attack defense บรรทัดท้ายคือรีเลือดได้ก็ <laughs> เหมือนเดิมนะฮะสีแดงนะครับผมไปจัดไป จัวลีสีแดงนะครับผมใหม่มีอะไรมากนะครับก็เหมือนเดิมนะฮะ อ้าวกดไปแล้ว <laughs> ตามนั้น <laughs> ผมว่ามันก็คงไม่ได้อะไรนักหนาหรอกท่าใหญ่ไปให้หมดเลยนะฮะแต่เสียดายเมื่อกี้ตัวโกจิต้าไม่ได้เก็บลูกแก้วลุงก่อนเอ้ยดึงพุงออกมาปาใส่นี่ทำให้ตายตัวใหม่อย่างเฟี้ยว โอ้โหดูรอไปก่อนเลย นี่นะครับไม่ได้ลูกแก้วลุงสักอัน1,500,000หอยหลอดตู้สาผมเอาสาเอา หินแดงมาแลกนะเว้ยให้มันเป็นดาวลุงเลยเหลือเชื่อไหมโกจิต้าตัวนี้ผมยังไม่ได้ดาวลุงเอาจริงผมแบบมีตัวเดียวมาโคตรนานแล้วผมแทบจะใช้เพชรแดงหินแดงเนี่ยแลกแม่งปลดเส้นทางทุกตัวเลย <laughs> ไก่โกจิต้าตัวนี้เนี่ย จริงโคตรแรงแล้วยังเก่งอยู่นะผมชอบ โอเคบูตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับรีเลือดอย่างเดียวถ้ามันไม่ได้หลบการโจมตีเราแบบรับไปดื้อๆก็เนี่ยตายอย่างเดียว แต่ยังดีที่ไม่ตายใน turn แรกนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับของเจ้าตัวนี้นะแต่มาครับเจอเบจิต้าเรานะครับที่เพิ่งดาวลุงมาหมาดๆนะครับโอ้โห <laughs> มาครับ damage จัดเต็มจะเท่าไหร่นะครับผมกับทีมใน VDUC นะครับ2 ล้าน 2นะฮะโอ้โหใน VDUC นี่คือแบบ เหมือนอารมณ์แบบเติมศูนย์ไปข้างท้ายเลยเวลาเล่นด่านปกติอะ <laughs> ขนาดนั้นเลยอะ <laughs> โอเค เผยโฉมบอสมาแล้วมองใครอยู่ตรงกลางบูซูเปอร์ใช่ไหม น่าบูซูเปอร์นะครับผมถูกต้อง Reduce Damage Receive นะครับผมแล้วก็การ stun การ seal เช่นเคยการลด Attack Defense เช่นเคยแล้วก็รีเลือดอีกแล้วอ่ะ The fuck มันจะยากขนาดนั้นเลยเหรอมาสีเขียวนะครับผม อ่ะตัวดีสีเขียวจัดไปนะครับผม เอาแบบไม่ต้องแน่นมากจัดแบบ <laughs> เดิมๆทีมเดิมๆ ถ้าเจอแบบว่า โกฟรีดมากับเทนจิงฮังคือจบเลยแต่ตอนนี้โอเคโกฟรีดโดนแยกเอาไปอยู่ rotation ท้ายสุดนะครับเราจะได้สู้กันนานๆขึ้นมาหน่อยชิบหายจะมาทำคลิปตบด่านอย่างยากอย่างยาวสรุปคลิปจบใน ไม่ถึง10 นาทีแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ย โอ้โธ่ ไหนจะตัดน้ำออกอีก เห็นใจดูดิบอส สู้หน่อย สวมหัวใจสิงนิดนึงนะผมจอมมันบู เฮ้ยโอ้โหท่าสวยว่ะ หูรอเปิดเลยเนี่ยตัวนี้ต้องได้นะครับเมื่อเรามีจอมมันบูแล้วเราต้องเปิดตัวนี้ให้ได้เพื่อจะเอาเข้าทีมนะ บูผอมบูอ้วน บูแปลง exchange บูของเรา ไม่ทันไรยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่แหละ รีเลือดเยอะอยู่นะ ครึ่งหลอดครับ เพราะว่าคุณไม่เจอของแข็งที่แท้จริงนะตอนนี้ แล้วเลือดเราลดไปเยอะนะมันตีแรงเหมือนกันนี่ใช้ได้เลยเริ่มรู้สึกถึงความแบบ ความสนุกความยากเย็นแสนเข็ญขึ้นมาสักนิดหน่อยหนึ่งแล้ว อ่ะ มาครับ ถามว่าทำไมนะครับไม่มีเหตุผลนะครับเราจะระเบิดให้มันตัวแตกไปแค่นั้นนะฮะ ถ้าเราแพ้ก็แค่แพ้นะครับ แต่เราจะแพ้เลยเฮ้ยจริงๆฮังไหวอยู่มันกันลด attack defense ด้วยนะตัวนี้โหดน่าดูเอาเรื่องถ้าเกิดว่าทีมไม่ full จริงผมว่าน่าจะสำหรับคนที่แบบมือกลางนี่น่าจะแบบเหนื่อยหน่อยถ้าจัดมาอาจจะต้องประมาทหน่อยอาจจะมี2ทีม แต่ผมไม่แคร์ <laughs> ผมไม่แคร์ <laughs> I don't care <laughs> เรียบร้อยครับเลเวล2เคลียร์ แต่ยากนะเมื่อกี้นี้เอาจริงยากนะเว้ย ตัดทีมดีๆครับอย่าประมาทนะเลเวล3จะมีใครมาบ้างโอ้เป็นตัวดีแล้วนะไอ้ตรงนี้ผมว่าแม่งต้องเป็นซูเปอร์เบจิโต้แล้วเป็นโกคูเวจิต้าตัวใหม่แน่เลย <laughs> ไม่ต้องสืบแล้วเดาไว้ก่อนนะผมลด damage ที่รับกัน stun กัน seal แค่นั้นเหรอ ก็ ไม่มีอะไรนี่สีเขียวนะผมโอเคจัดไปสีเขียวเหมือนเดิมอีกแล้วโอเคมา ก็มากับทีมตัวร้ายนะครับแน่นอนว่าเราไม่ประมาทนะเราเอาทั้ง ทุกอย่างที่ ครึ่งครึ่งกลางๆไม่ได้เน้น damage หนักๆไม่ได้เอาซามัดไปด้วย มาทรงนี้แทนนะแต่ว่าดูจากทรงน่าจะโอ้โหผมว่าคือ rotation มาดีมากอ่ะ นั่นแต่ต้องเอาแบบนี้นะเพื่อเราจะ safe safe หน่อยเราถามว่ากลัวไหมถามว่ากลัวไหม เฮ้ยกลัวเหรอ <laughs> จัดแบบนี้กลัวเหรอ rotation แบบนี้เนี่ยเอาเซลล์2ออกเนี่ยกลัวเหรอ ก็ต้องบอกว่ามีวันๆมา <laughs> เมื่อกี้กูเกือบตายไปแล้วเว้ย ขอวันๆเลยดิ safe safe บ้างดินี่แบบฟรีเซอร์ Earth Breaker ระเบิดโลกไปนั่นแหละเราต้องหยั่งเชิงหน่อยดูเลือดมันเยอะเห็นไหมเราประมาทไม่ได้ เป็นยังไงครับ ความจริงนะถ้าเกิดผมมัวแต่โม้นะแล้วผมไม่ได้ดูหน้าจอนะเว้ยผมก็จะไม่รู้เลยว่าบอสแม่งทำอะไรได้เพราะว่าทีมเราแม่ง OP เหลือเกิน ให้ตายเถอะ ผมว่า VDUC เนี่ย บางทีอาจจะให้ต้องคนดูจัดเลือกตัว110 100กี่ตัว112ตัวอะไรมาให้ผมนะ จัดเองนี่รู้สึกว่ามันจะโกงไป <laughs> อุ้ยโกเทคนี่ท่าโอ้โห ผมยาวแบบ สะบัดเลยเมื่อกี้โอ้โหผ่ากลางโอ้โห ซีลโดนเป็นโอ้โหโดนเป็นล้าน stun นะเมื่อกี้เนี้ย stun เราเนี่ยโดนเป็นล้านเลยนะมันไม่ได้บอกนะว่าโอ้โหจะโดนขนาดนั้นนะ โดนเป็นแสนนี่โดนเป็นล้านตายไปแล้ว ต่อมาโบลี่แล้วก็โกคู เอาอย่างงี้โกคูแบ็กจะได้แบบ <laughs> up passive ไวๆแต่เพื่ออะไรครับ บอกเลยเพื่ออะไรต้องแบบนี้แหละผมว่าดูจากทรง กลางๆหน่อยกลางๆหน่อยซามาร์ โบลี่ชิบหายละเซลไม่ได้ไม้ตายสวยแล้วไง ปิดไม่ได้ก่อนแน่เลยว่ะเซลแม่งได้ลูกแก้ว3ลูก defense จะพอวะ ชิบหายแล้ว เอาละเว้ย ให้มันตื่นเต้นบ้างให้มันตื่นเต้นบ้าง แต่ไหวอะเซล เก่งกว่าไอ้นี่ไม่เหรอ โหเทงอะไอ้เก่งกว่าโบลี่กับ โอ้โหนี่ไงดีหน่อยดีหน่อย defense ดีหน่อย โดนเบาหน่อยนะครับแบบนี้ก็ได้โดนเท่าไหร่ 80,000 นะ 89,000นะครับผมแล้วก็ stun ด้วยโอเคถ้าแบบนี้ก็สบายหน่อย เสียวๆอยู่นะว่าเก็บลูกแก้วแค่3ลูกมันจะ defense ประมาณเท่าไหร่นะ แต่พอเห็น8,900นี่ก็รู้เลยครับโดนไม้ตายประมาณนั้นแน่ๆมานะครับผมแน่นอนเราก็จับมา <laughs> จับพี่ท่านมายืนตำแหน่งเดิมนะครับตามงานของเขานะครับแล้วก็แบบนี้นะเพื่อความ safe ในทุกด้าน มีตัว heal ให้นะครับทีมนี้ก็ค่อนข้างจะอมตะนิดนึงนะ มายากตรงนี้แหละผมว่าเลเวล3เนี่ยแหละของจริงแต่เลียวเดียวนะ 1-2 นี่เหมือนแจกรางวัลนะผมว่า stage 1กับ stage 2เนี่ย stage 1นี่แจกรางวัลแน่ๆโคตรแจกผมว่ามือใหม่ไงก็ต้องผ่านเพราะว่าแม่งเอาทีม G New ทีมมาดักอะไรก็ผ่านส่วน stage 2เลเวล2ต้องแบบ intermediate หนึ่งต้องแบบคนมีตัวละครค่อนข้างเยอะหน่อยแล้วล่ะเล่นมาสัก3เดือนอะไรอย่างเงี้ย4เดือนน่าจะผ่านเรียบร้อย ส่วนเลเวลนี้นะหินมากนะครับผมหินพอสมควรเอาเรื่องอยู่นะ เจอ Ultimate Gohan แล้วนะผมตัวนี้ก็ยังไม่มาใน global เจอแต่ตัวนี้ยังไม่มาใน global ลด damage ที่จะได้รับนะครับผมแล้วก็ นั่นแหละมีอะไรบ้าง May Evade นะครับหลบการโจมตีได้นะครับผมที่เพิ่มขึ้นมานะลดการห้าม status ของมันทุกอย่างแล้วก็หลบการโจมตีเราได้ด้วย ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัว TUR ที่ดีที่สุดของเกมนะครับที่ถ้าเกิดว่าตู้เข้า global เมื่อไหร่ก็กดกันให้มือแตกกันได้เลยนะเขาเก่งโคตรเลยเมโกฮังตัวนี้ขี้โกงสุด ศูนย์รวมแห่งความขี้โกงมาพร้อมกับ LR ตัวใหม่นี่เลยแบบเดียวกันนะมาครับสีม่วงนะครับเราเหลือแค่ตัวดีนะก็ตามมีตามเกิดนะครับผม ทำไมตัวดีสีม่วงมันน้อยๆอย่างวะผม จัดมาเลือกมาไม่ครบปะวะแต่ก็ประมาณนี้ได้แหละเนาะอ่ะโอเคดีที่3ปีมันเข้าแคปเพียวเซยันแล้วนะครับเราสามารถยัดทีมนี้ได้นะฮะ ใช้ทีมลูกผสม 130% ลูกครึ่ง กับ เพียวนะครับผมแล้วก็คือ จะบอกว่า ตัวสีม่วงนี่มันน้อย <laughs> จริงๆนะ LR สีม่วงดีๆนี่คือก็3ปีเนี่ยแหละคือดีที่สุดแล้วนะครับของ LR สีม่วง ตัวดีนะ โกฮังก็ลองลงมาอะไรอย่างเงี้ย พี่เทพ พี่โกคุก๊อตนี่ไม้ตายเหรอไม่ต้องดูไม่ต้องดู <laughs> จะมา spoil ไม้ตายเราเหรอเราไม่ดูเว้ย เธอ คิดเธอเอ้ยนี่เนี่ยเจอ2,700 critical โคตรแรง แต่โดนหนักเหมือนกันนะครับ อู้ยเบเตไข่นะครับตัวนี้ความจริงไม่ได้คิดจะใส่มานะเพราะว่าเหมือนกับเอาตัวที่แล้วรอบที่แล้วต้องใช้อะไรอย่างก็เลยมีมันด้วยนะแต่ว่ามันก็เก่งอยู่ดีนะครับ บูทโหด กระโดดเตะไข่ แรงอยู่แรงอยู่ มาแล้วก็พลังของ นี่เลยครับผม3 ปียิงหายแน่นอนนะฮะ ลาก่อยนะครับต้องบอกเลยว่าโกอัลติเมทโกฮัง ลาก่อยหรือเปล่าครับ4 หลอดที่เหลือ ขอ3 ปีเถอะ2.6 ล้านนะครับถ้าติดคลีก็ไม่เหลือนะฮะ ไม่เหลือหรือเปล่าวะ ไม่น่าเหลือหรอกไป ไม่คลีว่ะ ถ้าคลีไม่เหลือจริงแหละเมื่อกี้3.2 ล้านลงไปครึ่งหนึ่ง ไปอันนี้คลี ไม่เกือบ ไม่ตายได้ดูจนได้มึงบังคับให้กูดูกูหลบอีกแล้ว <laughs> ไม่ดูเว้ยหลบ spoil <laughs> เขาเรียกหลบ spoil แล้วแบบนี้ <laughs> จะ spoil เหรอฝันไม่เด้อเพื่อนนี่แน่โอ้โหโกก๊อตกลับมา นะ ท่าเล็กก็พอ นะครับ ตายแน่นอน ยังจะมีไม้ตายก็เปล่าหลบเลยจะไม้ตายก็หลบหมดทุกอย่างครับทีมนี้ทีมสีม่วงครับอย่าลืมเนี่ย เจ้าแห่งการหลบนะครับทีมนี้ เกิดมาเอ้ยมีหลบครับโอ้นี่หลบมาหลบไปหลบกันหลบ หลบกันไปหลบกันมาไอ้เหี้ยสงคราม Battle of Evade ไอ้นี่ไม่หลบหลบเลยตอนนี้ คึกหลบตอนนี้โน่ทั้งเธอหลบหมดเลยมีไม้ไต่สวนจะยิงให้ได้ <laughs> ถ้าแม่งโกหังหลบอีกนะ หาจัดอะ เป็นการต่อสู้ที่นานที่สุดเลยนะพอหลบไปหลบมาเป็นหนังอินเดียนะฮะ เอาจริงยากไหมยากนะแต่แบบเราแค่ไม่ได้รู้สึกอะไรมากเพราะทีมเราโหดแต่ถามว่าแบบ ยากไหมยากนะดูก็รู้ว่ายากอะแม่งหลบอย่างนี้แบบคือแบบหนักใจแน่นอนอะถ้าทีมไม่ฟู แต่นี้ตัวทีมเรามันบวกพลังมาเยอะไง ก็มายาก stage 3 level 3ที่มันดูแบบ ยากหน่อย ไป แล้วก็บอสนะ มาแล้วฮะ บอสจะเป็นตัวที่เรา เอาไว้ไหมสีแดงด้วยนะบีโต้ไหม โกคูบีต้าร่างแรกนะครับผม SSR Art นั่นเองสีฟ้านะครับจัดไป คือสีฟ้าตัวดีเราเนี่ยมันฟูมากๆเลยนะครับแต่ว่าตัวร้ายเนี่ยก็ยังมีข้อกังขาอยู่บ้าง <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับมาลองดูนะครับผม ก็คงต้องเป็นแบบนี้สินะ ลิงก์มันยังไงบ้างดูแบบ คงต้องแบบนี้แหละใช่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  เสียใจด้วยแม้ว่าเราจะไม่ได้ไม้ตายก็ตามทีนะแต่ว่า โชคชะตามันกำหนดไหม <laughs> เราต้องยืนแบบนี้ขอโทษด้วย รอ ECA นะครับ17ตัวนี้นะครับผมทางฝั่ง JP ECA ไปแล้วเก่งมากนะครับโคตรเก่งนะครับ โคตรรอเลยนะผมจะติดติ๊กเกอร์ให้ตัวนี้แน่นอน <laughs> ในอนาคตนะเพราะมันสวยมากนะตอนนี้ติดติ๊กเกอร์สวยมากนะ Super 17 มีอยู่ใบเดียวในเกมใหม่มี2ใบ3ใบอีก2ตัวเป็น SR หน้าตาเหมือนกัน มีแค่2ตัวในเกมนะโหอยากให้มีซุปเปอร์17อีกเยอะๆทำภาคอะไรอย่างอื่นออกมาบ้างนะฉลองหน่อยมีตัวที่มีการ์ดแค่ไม่กี่ใบอยู่เยอะมากทางฝั่ง GT อ่ะมีโคตรเยอะเลยนะตอนนี้แบบถ้าจะเป็นแบบสวรรค์ของชาวภาค Z เพราะว่าเรียงเนื้อเรื่องมายาวๆ ไม่แน่นะปีหน้านะครับเราอาจจะได้เจอ จะมีสักช่วงหนึ่งไหมที่จะเป็น part ของตัวละคร movie ยาวๆ buff ทีม movie ยาวๆอะไรอย่างนี้นะ ผมคาดหวังมาก แต่ตอนนี้นะครับ บอสของเรานะครับ <laughs> มันมีอะไรให้เราหนักใจไหมเนี่ย โรเซ ไม่มีใครตีเข้าแล้วเรียบร้อยโรเซ นี่แน่เจอยิงท้องทะลุโอ้ไม้ตายใส่มาจินเบ เจ็บอยู่ นี่ cooperation นะครับผม between two อะไรสักอย่างหนึ่งนะเมื่อกี้อ่านไม่ทัน Media Burst ตายเรียบร้อยนะครับมีอีกล่างเมามีอีกล่างเมาชอบมีอีกล่าง ริโตะนะ <laughs> IC นะครับว่าอยู่แล้วต้องมีอีกล่างแล้วเลือดเราเหลือโคตรน้อยด้วยนะถ้าเกิดว่าเราตายเราจะไปตบกลับไปตบล่างนู้นป่ะหรือว่ากลับมาได้มาตบล่างนี้ นั่นน่ะสิเนาะ ไม่รู้เหมือนกันนะเป็นว่าไม่เป็นไรนะอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ ตบไปก่อนแล้ว <laughs> เอาให้รอดก่อนดีกว่านะครับผมก่อนจะไปเป็นห่วงเรื่องอื่นนะตอนนี้ซุปเปอร์17เราไม่เคยได้ไม้ตายเลยนะครับไม่ใช่เพราะอะไรหรอกเพราะลูกแก้วไม่เป็นใจละ อุ้ย baby spirit อะไร Excalibur ดูอีก100,000โอ้โห เอาเรื่องว่ะ full team ตัวสีฟ้าตัวร้ายเนี่ยยังเอาไม่อยู่เลยนะตายไหมแพ้ไหม แพ้ไหม แพ้เหรอ ปลิว แต่ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้เหนือความคาดหมายหรอกว่าแต่มันมีอะไรบอกไม่มีอะไรนะก็คือมันเก่งทุกอย่าง โอเคเราได้สู้กับมันนะฮะนี้ผมทำมันเพื่อเป็นวิทยาทานนะไม่ได้แบบว่าตั้งใจจะแพ้หรืออะไรนะครับผมไม่ได้แกล้ง ต้องบอกว่าอะไรวะ ไม่ได้แพ้เพราะว่าบอสมันเก่งอะไรมากต้องบอกแบบนี้นะแต่ความจริงแล้วเป็นแผนนะเพื่อที่เราจะได้มาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราตบไม่ตายเนี่ยเราเอาอีกทีมาตบเนี่ยมันจะต้องไปตบใหม่แต่ร่างแรกเปล่าไงคำตอบคือไม่ต้องนะทีนี้ทุกคนก็รู้แล้วว่าเราตบต่อนะครับกับซูเปอร์เบจิโต้นะครับเรียกได้ว่าแพ้เป็นครั้งแรกใน VDUC เลยก็ว่าได้มั้งเนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะมีอีกทีมหนึ่งซึ่งทีมนี้นะครับ <laughs> แค่ lead นะครับ ก็จบแล้วนะครับแค่ lead ก็จบแล้วนะครับโอ้โห ให้ตายเถอะนะฮะ ทีมนี้นะฮะ ไปเลยฮะ โอ้โห ต่อกันครับกับเบจิโต้ เหลือเลือดอยู่เยอะนะเว้ยเอาจริงๆฮัลโหลผมว่ามันไม้ตายก่อนเลยว่ะว่าผมเอาเบจิต้ามายืนตรงหน้าแม่งเลยเผื่อมันไม้ตายใส่ กับเบจิโต้ แต่ความจริงไง ควรเอาซุปเบไปไว้ข้างหน้า น่าแต่ผมว่าแล้วแม่งต้องไม้ตายเลยนี่แล้วเวจิต้าเราสวนเลย <laughs> นี่แหละคือการเอาจริงของข้า ข้ารู้ข้าเห็น ตีธรรมดาใส่ 4,900 โอ้ my god กับเบจิต้าด้วยนะไอ้แข็งแกร่งแข็งแกร่งนะตัวนี้เพราะว่าทีมนี้นี่คือการบวกแบบระดับแบบ category link category lead skill เลยนะเว้ย บวกมันเยอะกว่า120อะ แรงแรง แต่ก็โอเค2ทีมได้เพราะว่าเรา เจอสีแดงไว้ยังวะผมลืมแล้วทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมาก <laughs> คือทุกอย่างในนี้มันผ่านไปไวมากผมจำไม่ได้แล้วว่าเราเจอสีแดงไหมวะ คือเราอาจจะไม่เจอสีแดงเลยก็ได้หรือว่าถ้าเราเจอสีแดงจริงเราเอาทีมอื่นไปสู้ก่อนก็ได้นะผมว่ามันน่าจะไหวหมดอะทีมอะไรก็ไหวไก่กาอาราเล่ไหวหมด น่าจะจบใน rotation นี้นะครับเพราะว่าแต่ละตัว LR ทั้งนั้นนะ damage ก็โคตรแรงนะครับทุกตัวนะครับ output แต่ละตัวนี่โหดเวอร์ดูโกฮังเรานะครับ เรียบร้อยครับ อ้าวไม้ตายอีกรอบหนึ่งนี่ใส่โกฮังที่ไม้ตายไป2รอบ จะเข้าหลักสิบไหม อู้หลักหมื่นด้วยโหดอยู่ ปิดฉากด้วยโกคูเหงือก สวยๆและหน้าเหงือกๆเปี้ยงนะครับผมนี่นะครับผมและนี่ก็คือ VDUC Majin Buu Saga Edition นะครับผมแบบฉบับการเฉลิมฉลองของเรานั่นเองนะครับก็ค่อนข้างที่จะหมูตู้ มากมาย ไม่มีอะไรยากมากนะครับก็ดูไว้เป็นความบันเทิงเท่านั้นนะฮะจะเอาเป็นสาระเลยมากไม่ได้นะเพราะแต่ละคนต้องไปจัดทีมกันเองนะทำอะไรกันได้ก็ไปลองลุยกันนะครับขึ้นอยู่ความสามารถของคุณเองนะผมก็จนปัญญาที่จะ <laughs> เข็นครกขึ้นภูเขานะบางทีนะโอเคครับได้ของรางวัลเพียบครับรวมสติ๊กเกอร์นะแล้วก็ใช้ตัวไปประมาณนี้นะครับนี่ใช้เยอะกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะเพราะว่ารอบสุดท้ายใช้ถึง2ทีมเลยไปเราไปเก็บ ของรางวัลทั้งหมดกันมันจะได้เท่าไหร่ ออกมาเป็น พาม30 Dragon Stone เลยทีเดียวโอ้โหเพชรโคตรเยอะโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมแล้วก็รีบไปผ่านมาเก็บเพชรเปิดตู้กันต่อให้ได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ